สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง ออโต้ อะตอม family นะคะ วันนี้เราต้องดีใจมากน้องอะตอมมีงบถึง130นะคะ แต่น้องอะตอมได้มานะคะ นี่เป็น spot it นะ อันนี้ spot it นี่ spot it อันนี้ก็ spot it นี่เป็นมินเนี่ยน อันนี้น้องอะตอมไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะเนี่ยเปลี่ยนหน้า มีคู่มืออยู่เนี่ยนี่ดูข้างหลังข้างหลัง เห็นไหม นะคะ อันนี้แบบกลมๆแบบนี้นะคะนี่100 บาทค่ะ แบบนี้120นะคะ น้องอะตอมก็จะสุ่มเล่นนะคะน้องอะตอมจะเล่นให้หมดค่ะแต่ต้องหลับตานะ ขอหลับ มาหนึ่งสอง นี่นะคะเฮ้ยได้เป็นฮาโลวีน spot it ฮาโลวีน เอา นี่จะเล่นให้ดู เย็บ เย็บเย็บ โอ้ spot it เอ้ย ให้ดูก่อนนะคู่มือ เดี๋ยว นี่นะคะทุกคน นี่มันก็จะให้รูปภาพเป็นนี้นะคะเห็นไหม นี่รูปภาพแล้วนี่ ที่เหลือก็นี่ค่ะนี่ โอ้ เราเริ่มแรกเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะ นี่นะนี่ มาเริ่มเลย เอาเล่นแบบ2 คน 2นะนี่ดู เริ่มหาก่อนนี่นะคะเจอแล้วค่ะ นี่เห็นอันนี้เป็นน้ำยา อันนี้ก็เป็นน้ำยา คู่กัน แล้วก็หนีคู่กันนะหนีคู่กัน เราก็ได้มา1แผ่น2แผ่นเลยนะคะแต่น้องต้องชอบใส่ในเนี้ย และนี่อันที่สองนี่สองเล่นให้ดูนี่เลย น้ำยาเหมือนเดิมอะ ค้างคาวค่ะ ที่สองค้างคาวเหมือนเดิม โอ้ อุ้ยพ่อผ่าน เราจะเล่นอันสุดท้ายเนาะ ตาค่ะ เสร็จแล้วนะมาอันต่อไป ขอสับก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นอีกมันจะหาง่าย ต่อไป เหลือสี่อันนี้ Spot it อ่านว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกนะคะภาษาอังกฤษเดี๋ยว <laughs> อุ้ยได้เป็นอันนี้นะคะนี่ นี่ อันนี้ได้น้อยอ่ะ นี่ได้น้อย น้อยอ่ะเดี๋ยวน้องมาลองให้ดูนี่ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ลายนี้ นี่ เป็นเหมือนนีโม่ปลาทะเลค่ะ นี่รวมการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะคะมา เราจะมาเริ่มกันค่ะเดี๋ยวให้ดู หมานะคะ หมา เดี๋ยวน้องจะให้ดูหมาก่อน นี่นะคะหมา นี่ทุกคนเห็นหมาไหมเดี๋ยวน้องจะทำให้ หมาสองตัวนี้คู่กัน แล้วก็จะได้ อันที่สองอันนี้นี่นะคะ นี่เห็นไหม นี่ คู่กัน อันที่สามคน คนนี่ค่ะคน นะคะอันที่สี่กันสีกระต่ายนะคะกระต่ายอุ้ยกระต่ายนี่ค่ะนี่ อันนี้ก็นี่กระต่าย ขอแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ เป็น อย่างนี้ค่ะคู่กัน
เขียนอะไร
คน
อะไรเขียน เขียนตู
อันต่อไป ค่ะ ผมจะเล่นเลย เราไว้ต่อไปนะคะ เอาวงกลมกรอกให้เอาสี อุ้ยได้เป็นอันนี้นะคะ ก็คือ เนี่ยโอ้ย เนี่ยนะคะนี่เป็นสัตว์ประหลาดดูสิทุกคนดูสัตว์ประหลาดมีฟันด้วยนะเนี่ยฟัน เอาไป เล่นกัน เฮ้ยตกเลยอ่ะทุกคน ข้างหลังดูให้ดูข้างหลังนะข้างหลังก็จะเป็นเหมือนหน้าปกอะไร คือได้มาเยอะอยู่นะไม่ได้น้อยไม่ได้ เอ๊ะอะไรนะ แต่อันนี้ก็ได้น้อยอ่ะทุกคน ไป เล่นกัน ความไว้อย่างนี้นะเราก็เห็นไหม ก็ เจอยัง สุนัขจิ้งจอกค่ะมันแบบนี้นะคะทุกคนนี่ สุนัขจิ้งจอก ที่ต่อไป โห มีกระรอกปีนต้นไม้ด้วย <laughs> ตลก ตัวอะไร นี่ค่ะ พีนัทลูกพีนัท เนี่ยดูทุกคนดูนี่นี่ลูกพีนัทนะคะ แค่นี้ ต่อไป นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะวงกลมนี่ ค่ะเอ้ยยังไม่ให้ดูยังไม่ดู เอาวันนี้ค่ะ นี่เป็นโปเกมอน โอ๊ย โปเกมอนจะได้เยอะสุด มาพร้อมบ่ โอ๊ย เดี๋ยวเราจะให้ดู ต้องไปดู นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดิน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  นี่แค่นี้ มา เริ่มเลย สั่งเริ่มค่ะ แล้วอะไรล่ะหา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  หา จะหลบตัวเอง ดิงกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเจอแล้วนะคะทุกคน ก็คือเนสเนสชื่อเนสนะคะนี่เนส อันนี้ก็เนสค่ะอันนี้ เนสอันนี้ก็เนส อันต่อไป เจอแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วนะคะเป็นมังกรไฟ ต่อไปกาดำค่ะ สุนัขจิ้งจอกค่ะ ก้อนหินหนอนค่ะ แค่นี้นะคะ โอ้ยน่าเบื่อเบื่อเนาะทุกคนเนาะ มา ส่วนนี้นะคะเป็นมิเนียนเห็นไหม spot it โอ้ยผิดด้านไป spot it spot it มิเนียน มิเนียนมิเนียน นะคะต้องมี S นะ ได้อ๋อ มาเริ่มไม่สลับเลย นะคะหนึ่งสองเนาะ สองสองเนาะ น้องตัวนี้ไม่เจอพ่อนี่มันยากสุด สุดจะตาระ พริกค่ะ เจอพริกแล้วนะพริกแดง พริกหวานแดงอะค่ะเฮ้ยเห็นไหมพริกหวานแดง ต่อไปต่อไป โอ้ยไม่เจอเลย ถึงต้องเกาหัวอ๋อเจอแล้วค่ะ มีเนี่ยค่ะเหยาปิ้ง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 มันเป็นแบบนี้นะคะนี่นี่ นี่ อะไรเนาะ อ๋อ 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 ไม่เห็นเจอเลยอะเจอแล้วค่ะน้ำยาม่วง มินิเลสสกีค่ะ หนึ่งสอง นี่ค่ะเป็น ถุงมือสีดำเป็นมือมิเนียนนะคะ มือมิเนียนสีดำดำ สบลัดมิเนียนสีม่วงนะคะนี่ตัวนี้ อุ้ย <laughs> อ่ะเสร็จแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ย อันต่อไป เป็นสลับหน้าค่ะ เป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้นะคะบล็อกอันนี้คือเป็นปาก อันนี้ก็ปากค่ะปากกับปาก อันนี้ตากับตานะคะเดี๋ยวเราจะไม่ให้ดูนี่ สีเขียว ต้องดูปากให้ นี่ น้องต้องพากลับมา รวมความกล้าจะเข้าไปคุย เดี๋ยวน้องจะปากเลยปากที่ ต่อไปก็คือตานะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนี่ ดูสิ เนี่ยนี่ นี่ค่ะนี่ นี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยว ไม่ดูวิธีเก็บนะทุกคน เดี๋ยว สิ นี่เดี๋ยวเรามาใส่ เสร็จแล้วนะคะ นี่น้องต้องชอบเก็บอย่างนี้เนี่ยเสร็จอย่างนี้นี่ ก็จะใส่ลงไป อ่ะ ก็ปิดนะคะนี่โอ๊ย ปิดได้แล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตอมด้วยนะคะบ๊ายบาย